นี่คือ pre ไมค์หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ในรูปแบบ ห้าร้อย ซีรีส์นะครับ ที่ทุกคนเนี่ยห้ามพลาดเลยครับ Heritage Audio เจ็ดสาม JR ทู ครับ สวัสดีครับผมก๊อตกิมเลงครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งครับ
คุณล็อบบี้ครับตอนนี้เราอยู่กับ pre ไมค์
ห้าร้อยซีรีส์
ห้าร้อย ซีรีส์
อ่า
จะเป็นอ่าสไตล์หนึ่งศูนย์เจ็ดสามแหละ
ครับนี่เพิ่งมาเลยสดสดร้อนๆเลยอ่า
เพิ่งมาสดๆร้อนๆจาก Heritage Audio ครับ เจ็ดสาม JR ทู ครับทำไมต้องเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ตัวนี้ครับ
เพราะว่าเป็น pre ไมค์ยอดฮิต
อื
ซึ่ง
ม
ก่อนหน้านี้ก็มีตัวที่เป็น rack สิบเก้านิ้ว
อ่า
อ่าแล้วก็มีหลายๆคนถามถึงว่าแบบมีแบบห้าร้อยซีรีส์ไหมเพราะว่าบางคนเขาใช้ rack ที่เป็นห้าร้อยซีรีส์อยู่แล้วเออเขาต้องการที่จะเอาไมค์
อ่า
pre ห้าร้อยซีรีส์เนี่ยไปใส่กับตัว rack ของเขาอ่าเพราะว่ามันประหยัดเนื้อที่
ใช่ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราอ่ารีวิวตัวแลง
แรง
อิเล็กทรอนิกส์สามสองหนึ่งแอลไปอันนั้นจะเป็นสไตล์อ่าสามหนึ่งสองแต่อันนี้จะเป็นสไตล์หนึ่งศูนย์เจ็ดสามแล้ว
อ่าที่เป็นห้าร้อยซีรีส์เหมือนกัน ครับ อ่าครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากในในรูปแบบห้าร้อยซีรีส์เนี่ย ดูที่หน้าตาของเขาเนี่ย ก็จะค่อนข้างรู้สึกเหมือนคอนโซลเลย
ใช่
เป็นคอนโซลวินเทจ
เหมือนเป็น Channel Strip อันนึงอ่าใส่เข้าไปอ่าเราสามารถใช้ร่วมกับ
อืม ใช่
rack ที่เป็นห้าร้อยซีรีส์ได้ทุกรุ่นอ่า
ถูกต้อง คุณโรบี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอ่าห้าร้อยซีรีส์ตัวนี้ดีกว่าครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงและอะไรมันคือความพิเศษยังไงบ้างเดี๋ยวอยากให้คุณโรบี้น่ะแนะนำหน่อยครับผม
ครับผม
โอเคครับหน้าตาคุณโรบี้
มาดูที่ด้านหน้าก่อนเลย
ด้านหน้า
อ่าเนื่องจากเป็นห้าร้อยซีรีส์มันขนาดมันก็จะเล็กเล็กลงกว่าที่เป็นตัว
อือฮึ
rack สิบเก้านิ้วเยอะพอสมควรแต่ว่ามันจะอัดแน่นตรงนี้เป็นเบาะสองชั้นนะครับเราดูข้างในนี่ก็คือขนาดมันเล็กแต่วงจรเหมือนกัน
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับผม
อ่าวงจรเหมือนกันก็มี transformer input output อะไรเหมือนกันทุกอย่าง
ดีไซน์ก็ทรงวินเทจเลยนะ
ใช่
เหมือนนี้เลย
มีอะไรบ้างครับปุ่มมีปุ่มอะไรบ้าง
ก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม gain ต่อมาเป็นปุ่ม pad นะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นปุ่มอ่า low impedance นะครับ ก็สำหรับอัดเครื่องดนตรี
อ่า ครับ
ในช่อง ดี ไอ นะครับ แล้วก็มี line in ด้วย
ครับ
ตัวนี้สามารถต่อแบบ line in ได้นะครับสำหรับ in
ต่อตรงไหนครับผม
ก็ต่อจาก ห้าร้อย Series Rack
อ่าครับ
ที่เป็นตัวสล็อต
ด้านหน้าด้านหน้าต่อได้ไหมครับ line in
ด้านหน้าต่อไม่ได้ครับด้านหน้าจะเป็นดี
อ๋อก็เป็น ดี ไออย่างเดียว
ไอ อย่างเดียวครับใช่ครับผม
อ่า
มี Phantom ให้นะครับจ่ายไฟในตัวได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ปุ่ม High Pass Filter หรือ Low Cut นะครับ
ครับ
แล้วก็ปุ่มกาแฟนำมาพูด
ต่อไปจะเป็น knob เป็น knob สองชั้นด้วยมีอะไรบ้างครับด้อม knob ตัวนี้
knob knob ตัวนี้ก็จะมีอ่าอ่าเรามีฟังก์ชัน
ครับ
High Pass Filter หรือ Low Cut นะครับ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเลือกย่านความถี่ได้
ครับก็คือเลือกแยกความถี่ที่เราจะคัดอ่าโอเค
ให้มัน cut ที่เท่าไหร่ อ่าใครอยากจะ cut ไปโหไปแค่แบบยี่สิบเฮิร์ตอะไรเงี้ย
ครับ
หรือจะมา cut ที่สองร้อยยี่สิบเลยก็ได้
ได้ครับ
คือแบบให้มันแคบเข้ามา
อ่าโอเคแล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็น
แล้ว
output ปกติอ่าโอเค
output output ใช่ ครับ
knob สองชั้นแล้วก็มี
ช่อง ดี ไอ
ช่อง ดี ไอ เครื่องดนตรีครับผมประมาณนี้
ช่องดีไอก็คืออัดอัดได้ ที่สำคัญครับด้านข้างดูด้านข้าง ไอ้ก้อนแดงๆเนี่ย
อ่าอันนี้มันคืออะไรครับระเบิด
ไม่ เป็น Transformer
อ๋อ Transformer ครับ
Transformer ตัวนี้จะเป็น Transformer ของ Carnhill ครับ
ครับ
Carnhill นี่ก็เป็น Transformer ที่เรียกได้ว่านิยมใช้ในพวกฮาร์ดแวร์สไตล์ หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม อยู่แล้ว
ครับ
พอมาใช้กับของ Heritage เนี่ยก็เรียกได้ว่าครบเครื่องครบครัน
ครับ ดูด้านในก็จะมี
นะครับ
Transformer อีกตัวหนึ่งตัวนี้
อ่า
เป็น Transformer ทั้ง Input ทั้ง Output เลยครับ
ถูกต้อง
น้ำหนักดีด้วย ดีหมายถึงใช้ได้เลย
น้ำหนักดี พอดีมือ
อ่า พอดีมือใช้ได้เลย
ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
ไม่เล็กไปอ่าผมผมชอบแบบไซส์แบบประมาณนี้
กำลังพอดีมือ อ่า เสียบกับสล็อตเป็นไง
เดี๋ยวผมอ่า เดี๋ยวผมเสียบให้ดู
อ่า ลองเสียบหน่อย
เสียบให้ดู
ลองเสียบหน่อย อ่า ถ้าเสียบแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใส่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ตัวเดียวเองนะเนี่ย
อ่า นี่ถ้ามีสี่ตัวนี้ก็โหคุ้มค่า
อ่า ใส่ก็คือง่ายๆเลยครับ ก็มีน็อตยึด เราใส่แต่ว่าเราก็ยึดน็อตได้
ใช่
แล้วก็ตอนถอดก็ดึงออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นสล็อตเหมือน
มา
พี ซี ไอ ครับ เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมให้ดูว่าสล็อตข้างในเป็นแบบไหน
อ่า
นี่ครับประมาณนี้ มันก็จะเป็นร่องๆนี้
อ่า
อ่า ผมอยากทราบสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว เจ็ดสามห้าร้อย ซีรีส์ตัวนี้หน่อย
Heritage นะครับ เจ็ดสิบสาม เจ อาร์ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น ห้าร้อย ซีรีส์เนี่ย อาจจะเป็นประเภทปีใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ข้อพิเศษของเขาคือใช้ Transformer แบบ Carnhill ทำความดังสูงสุดได้ที่ แปดสิบ ดี บี
ก็คือ boost gain สูงสุดได้แปดสิบดีบีครับ
boost gain สูงสุดได้แปดสิบ ดี บี แต่ที่สำคัญเนี่ย อ่า เรื่อง noise rate เนี่ย จะมีน้อยมาก ก็คือค่า
ต่ำมากต่ำมาก
ค่าค่าน้อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ อ่า ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี บี ยู ก็โอ้โห ถือว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าต่ำกว่าลบแปดสิบเราก็มันจะไม่ไม่ค่อยได้ยินละอ่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ต้อง boost gain ขึ้นมาแบบสุดเลยถึงจะได้ยิน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็สวิตช์ตัวแยกความถี่ในเรื่องของ High Pass Filter ได้นะครับ
ครับเริ่ม ยี่สิบ ไปจนถึง
ยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับสามารถเลือกได้
อ่า นะครับ ส่วนซุ้มเสียง ลองไปฟังกันเลยนะครับผม
ครับ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จนวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
คุณล็อบบี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ อ่า Heritage เจ็ดสิบสาม เจ อาร์ รุ่นนี้ที่เป็น ห้าร้อย ซีรีส์ครับ
เรียกว่ามีความเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ที่ชัดเจนมาก
อ่า
ทั้งในเรื่องของ dynamic เรื่องของย่านหรือว่าการตอบสนองต่างๆ มันมันดูมันดูมีความชัดเจนอ่ะ
ครับ
อ่าเรียกว่าเป็น ห้าร้อย ซีรีส์ที่แบบน่าลองมาก
และที่สำคัญนะเรียกได้ว่าหาได้น้อยนะที่จะเป็น
ครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ห้าร้อย ซีรีส์ที่ อ่า ค่าน้อยหรือค่าความเพี้ยนที่มันค่อนข้างน้อยมาก
ครับ
หลักๆก็คือโทนแหละ มันเหมือน หนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ตัวแบบ original เลย
เป็นไมค์ pre ที่ผลิตมาสำหรับยุคนี้จริงๆ ให้ความเพี้ยนต่ำ ให้สัญญาณรบกวนที่ต่ำ
ใช่ใช่ครับ
อ่า Heritage Audio HA เจ็ดสาม JR ทู มีราคาอยู่ที่ สา มหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ถือว่าไม่แรงนะ
ไม่แรงครับอยู่ใน rate สามถึงสี่หมื่นนี่ถือว่าไม่แรงครับ
ถือว่าไม่แรง สำหรับฮาร์ดแวร์ที่เป็น ห้าร้อย ซีรีส์อ่ะทุกทุกคนอาจจะต้องแบบชอบอยู่แล้วในการแบบอ่าซื้อหลาย ๆ แบบหลาย ๆแนวนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม
จริงๆ ห้าร้อยซีรีส์มันเหมาะกับการผสมแบบ
ใช่
เอาตัวนี้มาคู่กับตัวนี้อ่าใช่เอาไม
เอาเอา character ของตัวนู้นมา chain chain กัน
pre ตัวนี้แล้วก็ต่อด้วย chain
อ่า
compress ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ให้มันอยู่ใน slot rack slot เดียว
ครับ ใช่
แล้วก็จะเป็นแบบการใช้งานที่มันโอ้
ครับ
Amazing เลือกได้เยอะ แล้วก็สะดวกด้วยในการเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยครับกับอ่า Heritage Audio เจ็ดสิบสาม JR ทู นะครับ ตัวนี้วันนี้มีของแล้วที่
ครับ
Kimleng Audio นะครับสามารถ
ครับมาลองได้
เดินทางมาทดลองได้ที่ Kimleng Audio บางนาของเรา แล้วก็ใครที่อยากสอบถามสินค้านะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆ เจ๋งๆ มาแนะนำนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ